ครับก็วันนี้ก็ จะมาปลูกต้นเพรมน่านะครับ ในสวนใหม่นะครับ ไว้เป็นวัตถุดิบบอนไซนะครับ ก็ จะมาปลูก นี่ครับ จะปลูกข้างๆนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็น สวนเพรมน่าใหม่นะครับ ครับ ก็ ปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับ เพรมน่านะครับ ในสวนใหม่นะครับ ก็ปนกับพืชผักสวนครัวนะครับ อันนี้ก็จะลงดินไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะปลูกไว้ก่อนหน้าฝนด้วย คือปลูกทิ้งไว้เลยครับ ก็เดี๋ยวเรามาคัดทีหลังนะครับ อันนี้จะเป็นไม้วัตถุดิบนะครับ เพรมน่านะครับ อันนี้คือ ล็อตแรกก่อนนะครับ เดี๋ยวล็อตที่2 3ก็จะตามมานะครับ อันนี้เขมรกำลังถางป่านะครับ ก็ เดี๋ยวมาพบกันใหม่นะครับ ในคลิปถัดไปนะครับ ว่า จะเป็นยังไงครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับ สวน NUTวาซาบิบอนไซครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ